คุณสามารถมั่นใจได้ครับว่าคุณจบไปคุณจะได้ทำงานอย่าง professional คุณมีงานทำแน่นอน
เราสามารถเรียนไปด้วย แล้วก็หารายได้ระหว่างเรียนได้ ก็เลยรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่เข้ามาในบ้าน PIM แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อวัสดา เติงจันตะนะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ ปัจจุบันนี้อายทำงานอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็น brand ambassador ของ Hermes ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกันทีแตงสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อโจ้งครับ ปัจจุบันนี้ครับผมเป็นเชฟอยู่ที่ Axil Coffee Roaster Melbourne ครับผม ประเทศออสเตรเลีย
ด้วยความที่อยู่ออสเตรเลียค่ะ เขาจะเห็นถึงความสำคัญของทุกอาชีพหมด อย่างตอนนี้ไอทำงานโรงแรม แล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็น housekeeping จนไปถึงระดับเป็น supervisor แล้วล่าสุดได้รับคัดเลือกให้เป็น brand ambassador ของ Hermes ค่ะ
งานแรกที่ผมได้ทำคือเป็นเด็กเสิร์ฟครับ แล้วงานถัดไปก็คืองานเป็นเด็กล้างจานครับ เราไต่ตั้งแต่ข้างล่างสุดขึ้นมาจนถึงข้างบนสุด
เป็นนักศึกษา PIM รุ่น 53 ค่ะ คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาจีนธุรกิจค่ะ เป็นรุ่นที่ 2 ของสาขาภาษาจีนธุรกิจค่ะ
ผมเป็นบัณฑิตการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ คณะบริหารธุรกิจครับ รุ่น 53 ครับ
ก็เนื่องจากว่าตอนนั้นมีไปแนะแนวที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะ เป็นโรงเรียนจังหวัดในลำปาง ก็เลยคิดว่าตอบโจทย์กับไอมากที่สุด เพราะว่าเราสามารถเรียนไปด้วย แล้วก็หารายได้ระหว่างเรียนได้ ก็เลยรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่เข้ามาในบ้าน PIM แห่งนี้ค่ะ
เรียนปี 1 ถึงปี 4 ที่ PIM เนี่ยครับ จะฝึกงานอยู่ที่ร้าน 7-Eleven ครับผม ก็จะฝึกในตำแหน่งตั้งแต่พนักงานร้านไปจนถึงตำแหน่งผู้จัดการร้านครับ ก็คือได้ดึงประสบการณ์จากการทำงานใน 7-Eleven ออกมาใช้ ในระบบที่เขาเรียกว่า FIFO ครับ ระบบของการ FIFO เสร็จแล้วก็จะมีพวกการสั่งสินค้านำมาใช้ครับผม การเป็นผู้นำ การ manage พนักงานภายในร้านด้วยครับ
การฝึกงานฝึกที่บริษัท King Power ค่ะ เป็นงานขายของค่ะ ได้ใช้ภาษาจีนซะส่วนใหญ่ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าชาวจีนนะคะ ประสบการณ์ที่นู่นจริงๆ ตอนแรกที่ไอไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม
สิ่งแรกครับผมที่เด็ก PIM จำเป็นจะต้องฝึกคือเรื่องภาษาครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการฝึกพัฒนาภาษาอังกฤษของโจ้งเนี่ยครับ โจ้งจะใช้วิธีการฟังเพลงครับ ดูหนัง ออกไปหาเพื่อนที่เป็นต่างชาติ แล้วก็ทำงานเสิร์ฟครับ การเป็นเด็กเสิร์ฟจะทำให้เราได้ฝึกฝนภาษาได้ค่อนข้างเร็วครับ เพราะว่าเราจะได้อยู่กับคนที่เขาเป็น native speaker
ไอรู้จักกับพี่โจ้งตั้งแต่เรียนอยู่ที่ PIM เมื่อก่อนไอเป็นนักร้องค่ะ แล้วเขาเป็นมือกลอง พอ ไอทำงานที่ไทยแล้วก็ไอมีความสนใจลึกๆว่าเฮ้ยไออยากที่จะหาประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเอง แล้วก็ไอก็สนใจประเทศออสเตรเลีย คือศึกษามาว่าประเทศออสเตรเลียน่าอยู่ ธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ที่สุดในโลก หาดูใน Instagram แล้วก็มาเจอพี่โจ้งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมกันอยู่แล้วมาหลายปีแล้วก็เลยสนใจตอนแรกก็อยากไปเรียนก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยติดต่อเขาไปแล้วเขาก็เลยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเอเจนต์ที่จะต้องไปติดต่ออะไรเงี้ยค่ะ
คุณสามารถมั่นใจได้ครับว่าคุณจบไปคุณจะได้ทำงานอย่าง professional คุณมีงานทำแน่นอน แล้วคุณก็สามารถไปได้ไกลกว่าคนอื่นครับ
นึกถึงเรียนไปด้วยแล้วก็ฝึกงานไปด้วย จบมาแล้วมีงานทำแน่นอน ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง และสิ่งสุดท้ายที่ PIM ให้ไอมาและไอยังนึกถึงตลอดก็คือความอบอุ่นในบ้านหลังนี้ค่ะ ทั้งอาจารย์แล้วก็ทั้งเพื่อนๆไอรู้สึก happy แล้วก็ยินดีทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านหลังนี้ค่ะ